สวัสดีครับ มาอัปเดตยามเย็นนะครับ หลังจากการที่เรา ปล่อยการเทรดไว้นะครับ วันนี้ก็รับมาอีก ประมาณ สี่ ไม้นะครับ ก็คือเริ่มต้นจาก ตัว อี ที เอช ครับ Ethereum ครับลงมานะครับที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็รับไปไม้หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัวโซที่ หนึ่งสี่ห้า กับ หนึ่งสี่สอง ที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ มีตัวนี้นะครับ ตอนแรกตั้งไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แต่เห็นว่าราคามันดีมากครับ มันลงมาที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ ก็เลยแบ่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มาครึ่งหนึ่งเพื่อมารับตรง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้ solana ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนแรกจะซื้อที่ตัวข้างล่างเนี่ยครับประมาณ สองพัน ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็ แบ่งมารับตรงนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะเด้งขึ้นไปนะครับ แต่คิดว่ามันก็ยังไม่เด้งขึ้นนะครับ น่าจะยังลงมาอีกนะครับ แต่ไม่รู้จะถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ สรุปก็ประมาณนี้ครับ มีตัวรับมาใหม่นะครับ ก็มี solana นะครับ สามไม้นะครับ รับมาเลยตั้งแต่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็มี Ethereum หนึ่งไม้ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ตอนนี้ Ethereum อยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ อืม ก็ค่อนข้างที่จะลงหนักอยู่เหมือนกันนะครับ และคิดว่าน่าจะลงไปได้อีกนะครับ ส่วนตัวที่ยังไม่ match นะครับ ยังไม่ ซื้อนะฮะ อีกนิดเดียวนะครับ มันลงมาถึง ยี่สิบเก้า นิดๆแล้วนะครับ แล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะครับ เสียดายไม่โดนที่ ยี่สิบแปด ที่เราตั้งไว้ที่ตัว Luna นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว ftt เหมือนกันครับ มันลงมาใกล้ถึงแล้วนะ พอดีเรา ตั้งไว้ต่ำเกินไปนะ มันก็เลยเด้งกลับไป แต่คิดว่าถ้าดูจากความชันเห็นไหมครับ ความชันแบบเนี้ย น่าจะลงมาได้อีกนะครับ น่าจะ match นะครับ แต่ Ethereum น่าจะอีกนานอยู่นะครับ สำหรับ Luna กับ ftt น่าจะมาถึงได้ ดังนั้นเราก็จะรอคอยต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ คุณภรรยาเขาเห็นว่าโอเคมัน ลงดีมากครับ เขาก็เลย เติมตังมาอีกนะครับ ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเอามา เทรดต่อนะครับ เพราะราคามันกำลังดีเลยนะฮะ ณ ตอนนี้ ก็เป็นช่วงลดราคานะครับ จริงๆซื้อตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าที่ดูแล้วนะฮะ ก็ ซื้อเสร็จแค่รอไว้นะครับ แต่ก็ขอดูอีกสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมันลงมาอีกนิดนึงก็จะเอาทุนตัวนั้นมาใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยนะฮะ รอโอกาสหน้าครับ เราไม่รีบนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการเทรดนะครับ อ๋อ ลืมไปนะครับสำหรับบางคนอาจจะ เพิ่งเข้าวงการนะครับ ถ้าเกิด ตั้งแต่เริ่มเทรดมานะฮะ ประมาณวันที่ สิบหก จนถึงตอนนี้นะครับ เงินทุนเนี่ยลดไปประมาณ น่าจะ หกเจ็ด หมื่นแล้วนะครับถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะอาจจะตกใจได้นะครับ แต่สำหรับ คนที่อยู่ในวงการนะครับ คือ เรียกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับสำหรับเงินจำนวนนี้นะครับ เพราะคิดว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ มาที่เดิมหรือมีค่ามากกว่าเดิมได้นั่นเองนะครับ และก็ผมก็คาดหวังว่านะครับ ถ้ามันหมดรอบของการลงครั้งนี้นะก็น่าจะขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้กำไรอยู่นะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพียงแค่ต้องรอให้เป็นเย็นให้พออะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ติดตามกันต่อไปนะครับ มาดูว่าสิ่งที่เราวางกลยุทธ์ไว้เนี่ยมันจะมาถึงไหมนะ หนึ่งร้อยสิบเก้า อาจจะ ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง ถ้ามันลงมาถึงนะฮะ แต่คิดว่าอาจจะ ก้ำกึ่งนะอาจจะถึงไม่ถึงก็ได้นะฮะตัว solana นะครับ แต่ตัวอื่นน่าจะมาถึงได้ โอเค ติดตามกันต่อไป แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ